สวัสดีค่ะ ทางเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจ๊ลำไยก็มาตามต่อแนวทางของเซียนนอนนาล่ะค่ะ ตัวเลขของเซียนนอนนาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ออกมาเล่นท่งเล่นท่านำเพิ่นพี้ล่ะค่ะ อยู่ท่งอยู่ท่าบรรยากาศก็ดีดีค่ะ ชมข้าว ชมข้าวในนาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจ๊ลำไยพาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ตัวเลขของเพิ่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นเขียนใส่กระดาษปล่อยไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ส่วนตัวของเพิ่นเนาะ แนวทางของเซียนนอนนาค่ะ คลิปนี้เป็นลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาเนาะ ส่วนรัฐบาลก็ได้ลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ รัฐบาล เดี๋ยวเจ๊ลำไยพาไปเบิ่งตัวเลขลาวนำกันค่ะ ลุ้นตัวเลขลาวมื้อแลงนำกันเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนามื้อแลงนี่ ที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นของปู่ขุนล่ะค่ะ ปู่ขุนก็ได้ปล่อยไปแล้วของเจ๊ลำไยสูตรหลานสาวเพิ่นล่ะค่ะ เพิ่นให้สูตรตัวเลขมาเนาะค่ะเนาะ สูตรคำนวณของหลานสาวเมืองนอก ลาวพัฒนาก็ปล่อยไปล่ะค่ะ คลิปนี้ก็มาตามต่อแนวทางของเซียนนอนนาเพิ่นล่ะค่ะ ออกมาชมบรรยากาศอยู่ท่งนำเพิ่น สระน้ำใหม่ๆงามๆค่ะ ขอแนวทางตัวเลขนำเพิ่นเรียบร้อย เดี๋ยวเจ๊ลำไยพาไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ ค่ะ มาฮอดมาถึงแล้ว เดี๋ยวเจ๊ลำไยพาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้เป็นลาวพัฒนาล่ะค่ะ ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 10 ค่ะ 10 มิ.ย. ค่ะ 67 10 มิ.ย. 67 ของ ค่ะ ลาวพัฒนาก่อนค่ะ ลาวพัฒนา ชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาล่ะค่ะ เซียนนอนนาเพิ่นให้รูดไปที่ค่ะ เลขรูด เลขรูดเพิ่นให้รูดไปที่ 2 กับ 4 ค่ะ 2 กับ 4 เพิ่นให้มาสองตัวค่ะ 2 กับ 4 เลขสามตัว สี่ตัวของเราค่ะ เลขสี่ตัว 4 6 2 4 ค่ะ เลขสามตัว 4 26 426 320 320 612 ค่ะ 612 214 ค่ะ 214 เลขสามตัวมีอยู่สี่ชุดเนาะค่ะเนาะ สี่ตัวค่ะ สี่ชุด ที่นี่เลขสองตัววิ่งรูด 2 ค่ะ วิ่งรูด 2 ก็จะมีอยู่ จับคู่มาให้ 21 ค่ะ 21 22 ค่ะ 22 24 24 28 ค่ะ 28 44 44 45 45 44 45 46 ค่ะ 46 47 ค่ะ 47 ชุดตัวเลขวิ่งของเรามีสองตัวค่ะ จับคู่มาให้มีอยู่แปดคู่เนาะค่ะเนาะ แปดคู่ แปดคู่ วิ่งรูด 2 วิ่งรูด 4 อย่างละสองคู่ค่ะ เด่นไปที่ 2 ค่ะ รูด เด่น 2 แต่เราก็ให้มาสองตัวล่ะค่ะ บ่ 2 กับ 4 เนาะค่ะเนาะ เราเด่นไปที่เลข 2 ล่ะค่ะ เด่นไปที่เลข 2 เด่นสองตัว เด่นไปที่ 24 ค่ะ 24 ติด 4 46 ค่ะ 24 กับ 46 ค่ะ ชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาล่ะค่ะ ค่ะ เซียนนอนนาให้เลขวิ่งเด่น เลขวิ่งสองตัวค่ะ จับคู่เด่นมาให้สองคู่ค่ะ สองคู่เด่นเด่น เลขสามตัวสี่ตัวค่ะ เลขสี่ตัวมีอยู่ค่ะ อันนี้เป็นเลขวินค่ะ เพิ่นว่า 4624 นี่เลขวิน เพิ่นจับมาสองตัวเนาะค่ะเนาะ จับมา 2 กับ 4 ค่ะ เลข 6 ก็สิติดมาอยู่เนาะค่ะเนาะ เลข 6 ค่ะ เลข 6 มีอยู่สามตัว สองตัวค่ะ ที่มี 6 ค่ะ เลขสี่ตัวนี่แหละค่ะ เพิ่นว่าเป็นเลขวิน ตัวเลขที่จับมาได้ล่ะค่ะ 4 เด่นอยู่สองตัวเนาะ 4 น่ะเป็นตัวเด่นก็ว่าได้ล่ะค่ะ มันมาสองตัว อาจสิมา 44 ก็ได้ค่ะ มา 44 เพราะว่า 4 มันมาสองตัวเนาะ อาจจะมา 44 ค่ะ เลขเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ 44 หรือ 22 ค่ะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืม อย่าพลาดค่ะ ตัวเลขชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาเนาะค่ะเนาะ งวดประจำวันที่ 10 มิถุนา ลาวพัฒนารูดไปที่ 2 กับ 4 ตัวเก่งของเพิ่นก็มีอยู่สี่ตัวนี่แหละค่ะ 4 6 2 4 ค่ะ รูดไปทั้งสี่ตัวนี่แหละค่ะ เด่นสี่ตัวเลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นเลขสามตัว เลขสี่ตัวค่ะ เลขสี่ตัว เลขสองตัว สามตัวมีอยู่ 426 320 621 214 ค่ะ สามตัว จับมาให้สี่คู่ค่ะ เลขสองตัวเพิ่นจับมาให้ 21 22 24 28 44 45 46 47 ค่ะ แปดคู่ค่ะ เลขวิ่งมาสองตัวเนาะ จับมาให้แปดคู่ค่ะ สองสี่คู่ สี่สี่คู่ค่ะ เด่นให้อย่างละคู่ 24 46 ค่ะ สองคู่เด่นค่ะ เพิ่นก็เน้นไปที่ 2 ล่ะค่ะ ถ้าจะรูดเนาะ เพิ่นเน้นไปที่เลข 2 แต่สองตัวเพิ่นก็เด่นเด่นมาสองตัวล่ะค่ะ เพิ่นเลยเน้นให้ตัวหนึ่ง ถ้าจะรูด หรือจะมักจะชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นล่ะค่ะ เพิ่นให้มาบอกต่อเป็นแนวทางล่ะค่ะ มักชอบก็ตามได้ บ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงล่ะค่ะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เจ๊ลำไยก็เอามาเสนอเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงล่ะค่ะ มักชอบจั่งใดก็จั่งค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เจ๊ลำไยบ่มีหยังหลายค่ะ ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนกะโชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ